โอ้ย ไม่อยู่ เป็นคลื่นวิ่งมาใส่เลยครับ ยังไงได้ปลาเลย ไซส์ใหญ่อยู่โอเคอยู่ กัดคมมาก ช่อนนาน้ำท่วม เช้านี้ครับเต็มคำกัดกบยางก๊อตสายรอบฟ้านะครับ มองแทบไม่เห็นครับลงคอ ไซส์ประมาณ โอ้ห้าหกขีดครับไซส์ใหญ่ครึ่งโลอยู่ครับ ช่อนนาน้ำท่วมครับ สุดยอดครับ อีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับช่อนนาน้ำท่วมตีจุดเดิมนะครับ ตรงที่กัดเมื่อกี้ครับ สองตัวติดจุดเดียวกันครับ กบยางก็สายล่อฟ้าครับ ขนาด สองจุดเจ็ด เซนครับ ผิวน้ำก็ได้ใต้น้ำก็โดนนะครับ สุดยอดครับ อืม มาแล้วหนึ่งแต้ม ช่อนป๊อกครับ ช่อนแว้น เนี่ย เต็มคำกบยางก๊อตสายล่อฟ้า ตัวเล็กมันต้องปล่อยครับ เล็กเกินไป เนี่ย เต็มคำเลยครับ กบยางก๊อตสายล่อฟ้าขนาด สองจุดเจ็ด เซนนะครับ ผิวน้ำก็ได้ ดำน้ำก็โดนนะครับ เต็มคำครับผม สุดยอดครับ กบยางสายล่อฟ้าครับ กัดแล้วครับ โดนไม่โดน ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ กัดกบยางก๊อตสายล่อฟ้าขนาด สองจุดเจ็ด เซนนะครับ ช่อนนาน้ำท่วมครับ ไซส์ดีครับ มาอีกแล้วครับ สำหรับหมายนี้แต้มที่สี่ครับผม โอเคครับ โอเคครับผม สำหรับหมายนี้ก็ กัดทั้งหมดสี่ตัว ก็ได้ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ ตัวเล็กปล่อยไปแล้วหนึ่ง คัดเอาตัวโตๆนะครับ ก็นี่ครับ ก็คัดเอาไซส์สวยๆหน่อย ประมาณนี้ครับไซส์ ครึ่งโล นะครับ ได้มาสามแต้มนะครับที่เอากลับนะครับอีกตัวหนึ่งก็ปล่อยกลับไปแล้วนะครับ ครับผมยางก็สายรอบฟ้า สองจุดเจ็ด เซนครับผมไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับมีน้าๆสมาชิกตกปลา มาอีกกวนหนึ่งนะครับประมาณ ห้าคนนะครับอยู่ข้างหน้าเรานะเดี๋ยวไปทักทายนานากันนะครับ สวัสดีครับนะ เป็นไงบ้าง <laughs> กลับบ้างไหม ได้ตัวหนึ่งนะ ได้มาสามแต้ม
ตาเดียวนะ
เดี๋ยวผมผมจะบอก เนี่ยผมตีไปถึงแค่นี่เองตรงเสาแดงๆเห็นไหมหน้าบ้านเขาตรงนั้นน้ำลึก สามตัวนี้ได้ตรงนั้นหมดเลย
เออ
แล้วมันยังมีอีกอยู่มันกัดตรงหน้าบ้านพวกนั้นแต่ว่าผมตีไปไม่ถึงเพราะว่าสปินผมสายมันใหญ่มันตีไม่ออกเหยื่อมันเล็กด้วย
เหมือนกันนะครับ <laughs>
อ๋อ นั่นนะหยดน้ำน่าจะตีง่ายอยู่ ลองไปดูครับหน้าบ้านตรงนั้นแหละตรงนั้นมันมีปลาเล็กมันไล่กัดเมื่อกี้ผมได้มาตัวหนึ่งล่าสุด พอดีเพื่อนโทรมาตามแล้วโอเคมันมาแล้วนะ
ครับ
ครับผม อันนี้ครับนะเป็นไงบ้างได้ได้กี่แต้มแล้วครับ
ยังเลยครับ
นะเข้าไปข้างในนะครับตรงนั้นหน้าบ้านตรงนั้นเมื่อกี้ผมตีแป๊บเดียวเองพอดีเพื่อนโทรมาตามแล้วต้องไปแล้ว
อ๋อครับ
ก็เลยต้องไปข้างหน้าก่อนแต่มันยังมีตัวใหญ่อยู่เนี่ยมันมีถ้ามีคือมีไซส์แบบนี้เลยไซส์ใหญ่เลยมันออกจากบ่อเขาใช่ข้างในมันมีบ่อตรงนั้นอ่ะมันออกมาตรงนั้นครับ
ไซส์ใหญ่นะ ครับ
โอเคครับมันหมานครับนะ
ครับมันมาครับ
อันนี้ครับนะมันหมานครับ <laughs> เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับนะติงลี่รอเราอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ นะติงลี่แล้วก็นาเนสรออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับจุดนี้เราได้เพิ่มมาอีกสามแต้ม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับผม ได้เรื่องนะ
เช้ามาตื่นมา
พรุ่งนี้ผมไปหากินก๋วยเตี๋ยวปลาน้ำเปรี้ยว
แต่ปัญหาคือข้าวเนี่ยไม่ถูก
นอนผมนอนอยู่ผมนอนผมถึงหอดเวลาผมนอนแล้วสองสี่ ยังบอกผมรำคาญไล่ตัวแล้วมันกดกระดิ่งนอนอยู่ครับไปไหนแล้ว
ไม่ประกันเลย
<laughs>
อยู่ไหมนะ
บ่อยู่ครับ
ครับยังไม่ตื่น
ครับ
การดำน้ำ
เดี๋ยวผมซ้ำเอง
เสียงกัดอยู่ในป่าผือแม่นบ่เมื่อกี้
แมน แมนครับ
ฮะ
นี่ก็สลิดนี่ป้าสลิดไม้สลิด แมนเบิร์ดแล้วอยู่นี่สลิด
เหมือนจำต้นบักพร้าวต้นตาลนี่ได้นะ
แมนแมนมองนี่ล่ะ
แต่มันก็เงียบ
คลิปอยู่
บอดักคิดเอาเสือสิเป็นแต่มี
อ๋อ
แต่ไม่ยืนนี่ตีน้ำกันเนี่ย พี่จ้ามาตีน้ำกัน ที่ว่ามันเป็นตะมีที่ไตเหนือเนี่ย ผมม่วงอาจารย์ตีหอดวะ
ผม
เห็นบ่
ผม
เห็นบ่ บอกแล้ว มันต้องมีตัว
คนหน่อย
โอ้ย
ใส่งานเยอะเนาะ
ครับมาแล้วหนึ่งแต้มครับผมเมื่อกี้นี่ใส่สวยๆครบยางก๊อตสายล่อฟ้าครับ เต็มคำสุดยอดครับ น่าจะมีอีก อืม นั่นไงอาจารย์ นั่นไงอาจารย์
อืม โคตร
มาอีกหนึ่งแต้มครับผม
มัน มันไม่ใช่วันของผมวันนี้
<laughs> ช่อนนาน้ำท่วมครับ
ตียังไงก็ไม่กัด
ไซส์อาจจะไม่โต ไซส์อาจจะไม่โตเท่าไหร่ครับแต่ก็พอได้ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงกว่านะครับจานติงนี่ก็ภาษาอีสานเรียกว่ายางตายออกครับ <laughs> เหนื่อยครับ <laughs> วันนี้ก็จอดพักก่อนครับป๋าเป็นไงบ้างวันนี้ได้วัดกี่ตัวได้วัดกี่แต้ม
ได้วัดแต่ไม่ได้แต้ม
ไม่ได้แต้มยางใช่ไหม
ยังยัง
อันนี้เป็นไงบ้าง ได้มาหนึ่งแต้มแล้วแต่ว่าวัดหลุดนับไม่ถ้วน หกเจ็ดแปดครั้ง <laughs> เหยื่อมันตัวใหญ่ครับเพราะว่าปลาช่อนน้ำท่วม มันต้องใช้ตัวเล็กๆนะครับนี้ก็ พักก่อนร้อนนะครับเหนื่อย อาจารย์ติงดี้บอกว่า มองทางแทบไม่เห็นแล้วครับเหนื่อย
เหนื่อย ตกให้เด็กมันดูเนี่ย
เหรอ
ใช่
ตัวเล็กๆคือไม่เอาเลย
สลัดออกเลยเมื่อกี้ยังไงสลัดสลัดสลัดแม่
สลัดออก <laughs> ไม่เป็นไรผมเก็บเองก็ได้ตัวเล็กๆ
สลัดสลัดให้นัดๆหมดเลยตัวเล็กๆอ่ะ สันปลาสันเหนียวออกจากปากปลาอยู่
ผู้ใด แต่จริงอ่ะ
คนตัวตัวหน่อยคนบ่เอาเด้คนปลาตัวหน่อยอะไรคนยกหนีตีตัวใหญ่เฉย ปลาหน่อยแล้วเอาอะไรสวบคนบ่เอาเลย
ได้ยักตัวค่ะข้างใน
หมดได้
บ่ได้เลย บ่เอาปลดล็อกก่อน
แต่ผมได้สองตัว
ข้างในนะ
เออเมื่อกี้นี่
อ๋อ
ตัวหน่อยแล้วบ่เอาเห็นว่าตัวนั้นโอ้เศร้าๆแล้วอย่างนี้เลยเราบ่ตีบางนั้น
แล้ว นั่นมาเลย
มีอาการหนักแล้ว
เนี่ยมันก็หนักกันนะวะ
อืมขวกกับปลาขวกไง
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะฮะดูไซส์ปลา <laughs> ตัวแค่นี้ก็กัดได้ครับ นี่ครับตัวปลากับเหยื่อพอๆกันเลยครับฝั่งโน้นปลา งัดขึ้นมาตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ มาแล้วนะโอ้ปลาเปิดซิงเลยเว้ย ไซส์ใหญ่ไซส์สวยเลยครับ
ล็อกล็อก
เปิดแรกแล้ววันนี้
ล็อกตวง
กัดตรงไหนปะ มุม
นี่ฮะอยู่ใกล้ๆนะ
นาเลยใช่ไหม ใกล้ๆนี่เองใช่ไหม
ใช่
โอ้ดูไซส์ครับปลาดูยกกัน นี่ไซส์ประมาณสี่ห้าขีดไซส์ใหญ่ครับครึ่งโล <sighs> จำแล้วปะ
เออ
เอาตัวนี้อีกไหม <laughs> ดูไซส์ของผมซะก่อน
หก โอ้โหยังมีมนัสสัตว์อีกอะ เล็กสุด
<laughs> เอาไปปล่อยกันอืม
คือเล็กได้
ฮะมีตัวเฉยเลย อ่ามีตัวเฉยเลยครับ น้ำตื้นๆครับ กัดกบยางก๊อตสายล่อฟ้าครับขนาด สองจุดเจ็ด เซนครับ ช่อนนาน้ำท่วมครับ เขาเรียกปลา ปลา ปลาแดดเดียว <laughs> ไซส์แดดเดียวครับ มาแล้วครับเป็นแต้มครับผมช่อนนาน้ำท่วมครับ ไซส์น่าจะเป็นโลครับเกือบโล นี่ฮะ ก็ไซส์ใหญ่ครับ กัดกบยางก็สายล่อฟ้านะครับขนาด สองจุดเจ็ด เซนครับตัวเล็กเอาอยู่ครับไซส์โล เอาอยู่แน่นอนครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับก็ เตรียมเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็อาจารย์ติงลี่ก็ยังตกอยู่วันนี้เดี๋ยวมาสรุปผลงานผมนะครับที่ตกได้ ก็ ผลงานวันนี้นะครับทั้งช่อนนาน้ำท่วมนะครับทั้งผิดคิว ของใหญ่มาไงไม่รู้นะครับ นี่ครับ ช่อนนาน้ำท่วมวันนี้ผลงานก็ถือว่าโอเคครับ กี่แต้มเดี๋ยวยังมานับดูก่อนนะ สิบตัวพอดีครับสิบแต้มนะครับ ผลงานวันนี้สิบแต้ม ก็อืมไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะครับ น่าจะสี่โลห้าโลหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ประสบความสำเร็จกับผลงานกบยางก็สายล่อฟ้าขนาด สองจุดเจ็ด เซนนะครับดำน้ำก็ได้ผิวน้ำก็โดนนะครับ นี่ผลงานของวันนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเพื่อเดินทางกลับก่อนนะครับ ก็ดูนะครับ มันเยอะแล้วมัน ชนรังแตกเลยครับ นี่ครับมันดิ้นจนรังแตกครับไม่รู้จะคุ้มกับค่ารังหรือเปล่าไม่รู้นะครับค่าปลาเนี่ยซื้อรังมายังใช้ได้ไม่ถึงสองครั้งแตกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับก็ปลาก็ได้อยู่หลายตัวนะครับ อาติงลี่วันนี้ก็กินแห้วไปครับ <laughs> อาเนสก็ได้กี่ตัวไม่แน่ใจนะครับ
ปลานาและปลาเด็กตก
<laughs> เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับทริปนี้ขออนุญาตเก็บของเดินทางกลับก่อนนะครับ โอเคครับผมเจอกันทริปหน้าครับขอบคุณครับ